เราก็จะให้แบบ กระบอกฉีดหรือว่าก้านฉีดรูปแบบใหม่ไปเลยนะ ตัวนี้ ด้ามฉีดรูปแบบใหม่ไปเลย แข็งแรงมาก นี่ เวลาตรงนี้จะเป็นสวิตช์กันน้ำนะ ตัวนี้สวิตช์กันน้ำโดนน้ำได้สบายๆ เปิดเครื่องแล้วรอ แรงมากๆ ทุกคนแรงมากๆ สามารถที่จะหมุนได้ หมุน ความกระจายของน้ำหรือว่าแนวตรง แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลย แรงมากๆเลยตัวนี้ แล้วอีกอย่างนะตัวนี้นะ ดีมากๆเลยนะ คือตัวเครื่องกันน้ำ ตัวเครื่องกันน้ำนะทุกคน นี่ โดนแบบนี้รับรองไม่ดูดนะ นี่แบบนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูกัน เวลาเราจะแบบถ้าเราเอาไปรดน้ำต้นไม้ หรือเราเปิดคาแคร์นะเพื่อนๆนี่ คือแบบดีมากๆเลย นี่ความกระจายของน้ำเราปรับได้เลย ตัวนี้เราสามารถที่จะต่อกับเข้ากับก๊อกโดยตรง หรือเราจะใช้ตัวนี้ก็ได้เป็นถังรองน้ำหรือกระมัง อะไรก็ได้นะ นี่แบบนี้เลย ปรับหัวได้นะนี่ โห ดูดิ ฉีดได้ไกลด้วยนะ ไม่ว่าจะไปล้างพื้นล้างรถ หรือแบบล้างแบบพวกคราบสกปรกอะไรเงี้ยนี่เดี๋ยวให้ดูเลยว่าตรงนี้มีคราบใบไม้อยู่นะ นี่ ดู ล้างได้ทุกซอกทุกมุมเลยทุกคน ตัวนี้เรายังให้กระบอกฉีดโฟมไปด้วยนะ กระบอกฉีดโฟมให้ด้วยนะ ตัวนี้ถ้าการฉีดแบบนี้นะเวลาเราจะเปลี่ยนกระบอกฉีดโฟมนะให้เราเปลี่ยนแบบนี้เลยกดหัวไปแล้วก็หมุน กดหัวแล้วก็หมุนนะ นี่ก็จะออกมาแบบนี้ พอออกมาแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็หมุนเห็นไหมตัวล็อก นี่กดหมุนเห็นไหมตัวล็อก นี่ตัวล็อกล็อกปุ๊บล็อกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะฉีดโฟมได้ดีไหม นี่ นี่ ทำโฟมได้ดีมากๆเลย ดู ทำโฟมได้ดีมากๆเลย เป็นไง เป็นไง ทำโฟมได้ดีมากๆเลยนะเพื่อนๆ ถ้าเราจะถอดออกนะ เราก็ใส่ตัวนี้ล้างได้ต่อเลย เวลาใส่ให้เราใส่ด้านทางนี้ เข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็หมุน กดแล้วก็หมุน หมุนให้ตรงนี้มันขึ้นมานะ นี่ เห็นไหม น้ำแรงมากๆเลยนะดู น้ำแรงมากๆเลย จะให้ดู ฉีดแบบหัวกระจาย ก็สามารถทำได้ ล้างได้ทั่วคันเลย แต่ถ้ามีแบบว่าคราบพวกฝังลึกอะไรเงี้ย เราก็ปรับเป็นหัวแบบฉีดตรงได้เลย ดู ดูดิ น้ำแรงมากๆเลย ตอนนี้เรามีส่วนลดอยู่นะตรงนี้ ตัวนี้มีส่วนลดอยู่นะเพื่อนๆ ล้างรถได้ทั้งคันแบบสบายๆเลยตัวนี้ มอเตอร์ทองแดงตัวเครื่องกันน้ำด้วยนะ นี่ ดูดิ เห็นความกระจายของน้ำป่ะเพื่อนๆ คือน้ำแบบแรงมากๆ เราสามารถที่จะต่อก๊อกตรง หรือสามารถที่จะแบบใช้ถังน้ำที่บ้านเราก็ได้อะไรเงี้ย ล้างรถ ล้างพื้น หรือทำความสะอาดได้สบายๆ ตัวนี้ แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่ ตัวนี้ตัวเดียวก็เอาอยู่นะ หนึ่งแบงค์เทามีทอนอ่ะหนึ่งแบงค์เทามีทอน ดีแค่ไหน คิดดู ดูได้เลย ปรับได้เลย ปรับได้ตามใจชอบเลย ดูดิ พอกระจายแบบนี้เราสามารถที่จะโดนได้นะ แต่ถ้าแบบเราปรับเป็นหัวอย่างเงี้ย แนะนำอย่าแบบเอามือไปโดนนะ เพราะว่าเราอาจจะแบบ อุ๊ยได้เลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นไง การกระจายแบบดีมากๆ เครื่องแรงมากๆ ดู เครื่องแรงมากๆ เครื่องแรงมากๆ นี่เดี๋ยวเราฉีดให้ดู เอาง่ายๆนะแบบว่า car care ขนาดย่อมสำหรับบ้านเราเองเลยนะ ได้เลยเพื่อนๆแบบนี้ นี่เราฉีดกันมานานแล้วนะดูดิน้ำในถังเรายังไม่หมดเลยนะน้ำในถังเรายังไม่หมดเลยนะแถมตัวเครื่องก็กันน้ำด้วยนะ ตัวเครื่องกันน้ำด้วยนะ กันน้ำนะ โดนได้สบายๆเลย มาเดี๋ยวเราฉีดพื้นให้ดู ว่าดีแค่ไหน นี่ โอ้ อันนี้เป็นคราบน้ำมันฝังลึกเลยนะเพื่อนๆคราบน้ำมันฝังลึกเลยนะก็สามารถที่จะเอาออกได้สบายๆเลย ดูดิ ความแตกต่างอ่ะดู แล้วสายเขาดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าเราจะงอแค่ไหน ก็คืนตัว ไม่หักง่ายด้วยนะสายไม่หักง่ายด้วยดีมากๆเลยตรงนี้ โหเห็นไหม แค่ตัวเดียวก็เอาอยู่นะล้างรถล้างพื้นได้สบายๆเลย มาดูกันที่ตัวเครื่องกันดีกว่า มาดูกันที่ตัวเครื่องกันดีกว่า